ดูนะครับ patch ใหม่สามารถเรียกกองทัพโดรนได้นะครับ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่โกงมากนะครับ ทุกคนเห็นนี่ไหมครับ อันนี้ก็คือสกิล Challenger ใหม่นะครับ เป็นสกิล Challenger นะครับที่สามารถเรียกโดรนออกมาช่วยดันเลนได้ ใน patch หน้านะครับเกมจบไวแน่นะครับโดรนตัวนี้โดรนตัวนี้นะครับสามารถกดใช้งานได้นะครับ แล้วก็สามารถดันเลนให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็ยังสามารถนะครับเพิ่มเกราะให้กับตัวเรา แล้วก็พันธมิตรนะครับที่อยู่บริเวณใกล้เคียงของโดรนนะฮะ โดรนตัวนี้ยังมีความสามารถในการประกอบร่างได้ เดี๋ยวเราไปดูว่าความสามารถมันเป็นยังไงบ้างครับ ก่อนอื่นนะครับมาดูวิธีการใช้งานสกิล Challenger ตัวนี้กันก่อนนะครับ วิธีการใช้งานนะครับให้เรานะครับกดสกิล Challenger แล้วก็ลากไปที่ป้อมของเรานะครับ นี่นะครับ ลากมาที่ป้อมของเรานะครับ แบบนี้ โดรนก็จะเกิดขึ้นแบบอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ดันเลนให้เรานะครับ ดูนะครับ สามารถยิงป้อมนอกระยะได้ ก็คือ work มากโดรนตัวนี้ คิดดูนะครับ ถ้าตกไปอยู่ในมือของปลาไหลโอเมก้าหรือฮีโร่ใหม่อ่ะบรรลัยแน่ครับตัวนี้ดูครับ ยิงนอกระยะป้อมได้ ไม่มีวันหายไปนะครับ นอกจากจะโดนโจมตีหรือทำลายนะครับ ดูฮะ เห็นไหมครับ สามารถยิงนอกระยะป้อมได้ และถ้าหากเรานะครับ เรียกโดรนซ้ำมันก็จะประกอบร่างกันนะครับ ดูนะ ทำให้ตัวใหญ่กว่าเดิมนะครับ อึดกว่าเดิม ตีแรงกว่าเดิมครับ เห็นไหมครับ โดรนก็จะใหญ่ขึ้นเลยครับโธ่ คือมันไรนะครับแพทหน้า แบบนี้เลยครับ แบบนี้เลย เห็นไหมครับ คิดดูนะครับ ถ้าทั้งทีมอ่ะห้าตัวใช้โดรนอ่ะ นี่ครับ นี่ครับ โดรนแบบเนี้ย <laughs> ป้อมแตกแป๊บเดียวแน่ครับแพทหน้า และก็ยังสามารถเพิ่มเกราะให้กับพันธมิตรได้นะครับ ที่เป็นฮีโร่ เห็นไหมครับ จะมีวงสีม่วงอยู่นะครับ สังเกตโอเมก้าจะมีเกราะขาวขึ้นอยู่นะครับ เพิ่มเกราะเป็นช่วงๆครับ อันนี้ก็คือความสามารถของมันนะครับ ตามนี้เลยฮะ อือหือ ดูครับ คิดได้ยังไงครับ เอาโดรนตัวนี้มา สามารถเล่นได้นะครับ ใช้ได้ทั้งโหมดลงแรงแล้วก็โหมดปกติ เหมือนพยายามจะจบเกมให้ไวนะครับ ในการปรับระบบนี้เข้ามา ดูครับ ดูครับทุกคน ก็คืออยากให้เกมจบไวเอาง่ายๆ โอ้โห ไม่อยากจะคิดนะครับ ถ้าสกิล Challenger มันไม่มี cooldown ดูนะ กองทัพโดรนดีๆนะครับ สามารถปล่อยโดรนได้อะ โคตรโหดเลยครับ ดูนะ ดูนะครับ ปึ๊บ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  มานะครับ กองทัพโดรนครับ ประกอบร่างครับ อือหือ ดูครับทุกคน ดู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  โอ้โห แหลกครับ ถึงกับแหลกเลยนะ นี่ครับ ปึ๊บปึ๊บ นี่ครับทุกคน กองทัพโดรนนะครับ นี่นะครับ กองทัพโดรนดูครับ ดูดูดู โอ้โห สอยป้อมรัวๆเลยครับ แบบนี้ดูครับ ดูครับ กองทัพโดรน โดรนหนึ่งพันลำครับ ไปแล้ว นี่ ป้อมยังไม่เวลสี่นะครับ ป้อมเวลสี่นี่คือแป๊บเดียวแตกนะครับ แป๊บเดียวมีแตกแน่ ไปครับ เราจะสร้างกองทัพโดรนกันครับ ก็คือสรุปแล้วนะครับ ระบบนี้มันก็ ถ้าถามว่าโอเคหรือเปล่า ผมมองว่าไม่ค่อยโอเคนะ เกมมันจะจบไวไปหรือเปล่าครับ ดูฮะทุกคน อ่า ดันเลนไปเลยครับ กองทัพโดรนดูฮะทุกคน โดรนมาแล้วครับ อือหือ นี่ครับกองทัพโดรน <laughs> ยิ่งกว่า mega creep อีกอะ คือมันตีนอกระยะป้อมได้ไง ไอตัวเล็กๆอะดูครับ อันนี้เบียดกันละ มันเลยโดนป้อมยิงนะครับ เบียดกันดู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 โอ้โห เวอร์วังครับดูแป๊บเดียวป้อมแตกครับ กองทัพโดรนหนึ่งพันลำไปแล้วครับ นี่ครับทุกคนดู โอ้โห สอยฮีโร่ก็ได้นะ ส่วนใครนะครับอยากมี ไอ ดี เกม rov Hero Skin Land นะครับก็ทักมาได้นะครับที่ เอฟ อาร์ Admin ต้นที่พีเจ็ดนะครับของจริงต้องมีคนติดตามมากกว่า สองแสน คนนะครับอย่าลืมนะครับ Admin ต้นที่พีเจ็ดนะครับดูนะครับเดี๋ยวจะเรียกอีกหนึ่งครั้งนะครับทีนี้ผมจะเรียกทีละเยอะๆเลยครับดู อือหือรัวๆครับชอบครับแบบนี้ มันประกอบร่างกันได้ไง เจ๋งมากเลยครับดู ไปครับทุกคนไปแล้วฮะกองทัพโดรน กองทัพโดรนครับไปแล้ว ปึ๊บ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  อยากให้มีโหมด skill ไม่มี cooldown อะเรียกแค่โดรนก็พอ นี่ครับไปแล้วกองทัพโดรน เอาละ ตายครับดู และป้อมก็แตก โอเมก้าสตันนะฮะ อือหือดูครับดูเบียดกันมานะครับ ที่จริงมันยิงระยะนอกป้อมนะ มันเบียดกันเฉยๆนะครับ ไปนะครับกองทัพโดรนรวมร่างมาแล้วประกอบร่างเสร็จสมบูรณ์นะครับพร้อมโจมตีป้อม ดูครับปึ๊บ ก็ช่วยยิงป้อมแม่ได้นะครับตัวนี้ โอเคครับไปยิงป้อมแม่ ก็ประมาณนี้นะครับในการมารีวิวนะครับในส่วนของโดรนนะครับที่มีการเพิ่มมาใหม่นะครับ ครับยิงครับ ปึ๊บ เรียบร้อยป้อมแตก กองทัพโดรน หนึ่งพัน ลำ
An ally has been defeated.
ถอยไป
An ally has been defeated. Executed. Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. Double kill.
Morin told me to take good care of his body.
Your team has destroyed a tower. Enemy ultimate.
Does Veda truly serve the light?
Enemy onslaught.
This will hurt.
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
The sound of the chime makes me feel so serene.
Your tower has been destroyed.
Morin told me to take good care of this body.
Enemy has been defeated.
I recommend you cease your resistance.
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Executed.
I recommend you cease your resistance.
Your team has destroyed a tower. Shut down. Your tower has been destroyed.
Morin told me to take good care of this body.
Your team has destroyed a tower.
This is one of the system's milder attacks.